สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มอีสาน Channel มาแล้วนะครับผม มื้อนี้มาพอกันย่ำแดดอ่อนๆนะครับผมยามมื้อแลงนะครับเนาะ บ่าวหนุ่มแวะมาขอพี่กุ้งนะครับผมเมื่อวานบ่ได้ถ่ายนะครับ หลังจากหมดฝนได้เนาะ <laughs> หมดฝนไปพี่น้องครับเดี๋ยวง่วงออกแดดนะครับผม
ครับผม เอางัวออกมาเล่มยาเนี่ย
เรียบหยานะครับผม สวัสดีครับไอ้ครับ
ครับผมสวัสดี
พี่มาไกลๆพี่ นะครับ รายละเอียดไปเลยครับง้อคมนี่ครับรายละเอียด
แม่ลูกครับ
ไม่รู้นะครับ
แม่ลูกทายาท CY096 ตัวนี้กับ CY เลยครับ
ครับ
ในตัวนั้นท้องพร้อม
ทองพร้อม
ได้4 เดือนแล้วครับกำลังที่เข้า4 เดือนครบ4 เดือนนี่ CY คือกัน
สีไว้กันนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวทองยังครับไปครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับผมรับประกันครับ
รับประกันทองนะครับ4 เดือนนะครับผม
พลังน้ำนมล้วนๆเลยเบิ่งน้ำนมมัน
<laughs>
น้ำนมดีแห้งแม่นี่
ลูกเพิ่นนี่ลูกตัวนี้จะเดือนครับไอ้
ลูกที่เข้า6 เดือนครับ5 เดือนกว่า
สี่กับ6 เดือนนะครับเนาะหาเดือนกว่านะครับผม
ครับ
โอ้ลูกลำตัวยาวนะครับเนาะ
ครับ
ลำตัวยาวนะครับเนื้อหนังแน่นพี่น้องครับ เนื้อหนังดีนะครับผม
น้ำนมแม่มันดีครับส่งลูก พลังน้ำนมล้วนๆเลย
เห็ดเขาเลยเนาะไอ้เนาะ
เฮ็ดเขาแล้วครับ
เห็ดเขาเรียบร้อยพี่น้องครับ เห็ดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม สีจำนะครับสีจำ แม่เป็นสูงเท่าไหร่ครับไอ้ผมสูงแม่เพิ่นนี่
แม่กับประมาณ140บวกครับ
ประมาณ140นะครับเนาะแม่เพิ่น
45หมดละ40ถึง145นี่ละ
ครับผมแม่ก็ส่งยาวอยู่พี่น้องครับ
ครับ
ส่งลำตัวยาวนะครับแต่ว่าบ่สูงมาได้นะครับเนาะ
ว่าแบบสิเลี้ยงง่ายครับออกลูกใดกับบ่จอยลูกกินนมจังใดกับบ่จอยบางเทื่อ
ครับผม แม่นี่บ่สูงมาได้นะครับผมแต่ว่าลำตัวยาวหนาแน่นนะครับแน่น
ให้ลูกงามงัวแบบสิ
แน่น สีงามนะครับผม ถือแดดงามใจไวแล้วพี่น้องครับ <laughs> นะครับ ตัวที่ทองนี่ว่าลูกทองลูกตัวที่แรกไปครับตัว 2ตัว 3
ตัวที่สามครับ
ตัว3นะครับเนาะ
ครับ
ในท้องนี่ตัวที่3นะพี่น้องครับ แสดงว่าไอ้เนาะ
ตัวนี้ตัวที่สอง
ตัวที่2นะครับเนาะ
ครับให้ลูกที่
ให้ลูกทีนะครับ
สมง่ายว่าสิ
โอ้เดี๋ยวไปในคุมเติมไปได้ละ
ครับ
ออกลูกเร็ว เรื่องราคาไปครับครบดีเปิดเจ้าบ่ายครับ
โคมนี่ถ้ายกโคมเนาะ
โยโคมนะครับ
ยกโคมกะซื้อสองได้สามกะ ราคา165,000
165,000นะครับเนาะ
ครับแต่ลูกมันก็หลายแล้วครับหลายบาทละ
ถ้าแยกได้ครับไป
ถ้าแยกลูก90
90แม่แหละครับ
อยู่ลูก90แม่87
แม่87นะครับเนาะ
ครับ
คือว่าแม่นี่ทองลูกตัวที่2พี่น้องครับ
ลูกตัวที่สามในท้องครับ
โอ้ตัวที่3เป็นทองนะครับผม
ครับแต่ว่าแม่มีอันปลายเขาแตกด้วยครับ
ลง ตอนนี้คือไปเขาแต่งได้เนาะ
ครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังถ้าสิเอาไปเลี้ยงเอาลูกเป็นแม่พันธุ์แม่หยังบ่เป็นหยังครับ
ครับบ่แมนลักษณะผีตั้งพันธุกรรมได้เนาะ
บ่มันบ่ส่งกันตัวนี้ไปส้นเนี่ย
เป็นส้นนะครับเนาะ
<laughs>
นะครับผม
งัดเหล็กงัดคอก กับงัวใหญ่
4 2 3ได้3พี่น้องครับ
ครับข้อเด่นของแม่นี่คือ ผสมง่ายให้ลูกทุกปี
ผสมง่าย ให้ลูกเร็ว
ครับน้ำนมสุดยอดมึงจะเบิ่งน้ำนมมัน
น้ำนม
ขนาดลูก6 เดือนสิเข้า6 เดือนแล้วเด้นี่
นะครับผม
<laughs>
ตอนนี้มาอื่นบ่มีเนื้อเนาะ
บ่ครับรับประกัน
นะครับผมรับ
รับประกันท้อง รับประกันตำหนิทั่วไปครับตามหลักสากล
นะครับ ตัวทองเรียบร้อยพี่น้องครับ โอ้แม่ตัวนี้ทรงลูกง่ายขนาดเลย
มันได้อาบน้ำให้เพิ่นเพื่อมาออกคอก
ทรงลูกลำตัวยาวนะครับเนาะ ให้ลูกสีบ่มีด่างเลยนะเนาะ
บ่ครับให้ลูกลำโตดี ลูกซีวาย
ครับ
ลูกกับซีวายในท้องกับซีวาย
ให้ทองกับซีบ้านนะครับผมลูกนี่โอ้เมืองข้อพี่น้องครับเมืองที่ไร เมืองก็ได้พี่ โอ้
ยืดลูกยืดยืดให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เข้มขนาดนะครับเนาะ
แดงครับแดงทั้งแม่ทั้งลูก
สุดยอดนะครับ
เป็นงัวเลี้ยงง่าย แม่ก็เลี้ยงง่ายงัวลักษณะนี้
เป็นงัวเลี้ยงง่ายนะครับ
ออกลูกก็บ่จ่อย ลูกกินนมหนักก็บ่จ่อย
ครับผม
ถ้าแยกก็ได้ยกโคมก็ได้ครับ แล้วตามสะดวก
<laughs>
มักแม่เอาแม่มักลูกเอาลูกครับ
มักแม่เอาแม่นะครับมักลูกเอาลูกนะครับเนาะเพิ่นว่านะครับผม เอาไงขอขอโทษนะครับผม
062
062
268
268
0039 ครับ
0039นะครับผม
ครับ
หรือว่านะครับติดต่อนะครับทาง Facebook นะครับเนาะ กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ Facebook ไอเพิ่นนะครับผม บ่าวหนุ่มมาทายเป็นประจำนะครับผม FC ถามไปยังคือจะมีง่วงของนี่แท้เพราะว่า ผมทายสคอเลยพี่น้องครับทายชาวบ้านนะครับเนาะทายมือสคอนะครับผมแต่ว่าของนี่เพิ่นมีหลายนะครับผมก็ต้อง อาจสิมาดูนะพี่น้องครับ
อยู่ไกลอยู่ไกล
มันอยู่ไกลครับอยู่ไกลเฮือนนะครับเนาะ ขออื่นหาบ่ท่านได้แต่ขอนี่คือ ถ่ายขายปั๊บมาปั๊บได้เนาะนี่
บ่ได้เสียค่าน้ำมันหลายเลย
นะครับผมเมียตลอดนะครับผม เอาบัดที่นี่ FC บ้านไหนนะครับผมอยากให้บ่าวหนุ่มไปนะครับนอกจากติดต่อมาได้ครับผม เวลาเขาจะขายกาแฟกับขายน้ำมันกับพ่อพี่น้อง
ค่าน้ำมันก็บ่
นะครับพ่อเดเติมน้ำมันนะครับผมกับขายกาแฟ นะครับ เห็นพี่น้องซื้อขายกันเลยก็ ดีใจนะครับผม น้ำนุ่มมันหลายได้เนาะ
น้ำนมหลายแห้งเลยพี่
พี่น้องครับ น้ำนุ่มหลายนะครับเนาะ
เบิ่งแต่ลูก6 เดือนน้ำนมยังบน หลบอยู่ ว่าสิแยกแล้วนี่ อีกให้มันครบ6 เดือนสิแยกเลยนี่ เพราะว่า
ที่จริงนี่แม่นี่บ่หน่อยนะเนาะตัวใหญ่เด้อครับแต่ว่ามันหังผสมกันเลยนะครับเนาะ
บ่ครับ
แต่ลำตัวมันยาวมันแน่นนะพี่น้องครับ
มันเป็นงัวเลิกครับงัวหนางัวเลิก
นวลหนานะครับ
เบิ่งแต่สมลูกมันกินนมเนี่ยมันควรจ่อยมันบ่จ่อยจ้ะ งัวแบบที่เลี้ยงง่ายครับ
ผมว่าลำตัวนี่ ได้แม่ได้ผมว่า แต่ว่าสีเนี่ยเนื้อหนังเดี๋ยวพอขนาดเลย แม่ตัวนี้ถ่ายทอดพันธุกรรมดีนะครับ ให้ลูกเต็มๆดี นะครับ เอาครับพี่น้องครับ
แม่ก็จับปลายได้ด้วยครับ คุณเสื่องครับ
ผู้ใดอยากเข้ามาเมืองอยู่ของอยู่ฟาร์มนะครับเนาะมาได้ที่พิกัดนะครับผม บ้านหนองคำนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
ครับ
อยู่เสมอแล้วไอ้เพิ่นถ้าบ่อยู่ก็โทรบอกก่อนนะครับ <laughs> เอาไงผู้ใดสิมาพี่น้องครับโทรถามก่อนนะครับผม
ครับสามารถโทรก่อน
โทรก่อนนะครับผมว่าอยู่เฮือนบ่ครับแล้วหาเพิ่นไปรอหาง่วงนะพี่น้องเนาะ มีสองอย่างนะครับผมบ่ไปรอ
งัวงาม
บ่ไปหาง่วงกับไป
ไปส่งงัว่
สงง่วงนะครับ
งัวงามหายากครับตอนนี้
<laughs> ครับ เป็นเจ้าของฟาร์มเองนะครับขนเองนะครับขนเองขับรถเองนะครับเนาะ
ส่งฟรีครับส่งฟรีพวกนี้
ส่งฟรี คือราคาอย่างลงส่งมันไป
ร่วมส่งครับ
ครับราคารวม
ภาคอีสาน
ส่งฟรีภาคอีสานนะครับ
ภาคกลางก็เสียค่ารถ
สุดยอดสุดยอด
ตัวนี้ซื้อ2ได้3คุ้มครับ แถมได้แมวพันธุ์ดีๆครับ
เดี๋ยวบรรณสิทั่วรายละเอียดนะครับเด้อก็คืองัวเป็นงัวโคมนะครับเนาะแม่ลูกนะครับลูกนี่หาเรื่องอย่างของเดือนได้เนาะ
ครับผม
ลูกตัวที่สองคือเป็นลูกซีวายนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ลูก cy096 นะครับผมในทองนี่เป็นลูกตัวที่สามพี่น้องครับ
ครับ
กับ CY คือพี่น้องครับ CY คือกันนะครับผม ตัวทองในบอลได้เนาะ
ครับพวกใบหลอดลูกก็มี
นะครับ ครับ
ใบหลอดแม่ก็มี
ตัวลูกนี่สามารถเอาไปจดเอฟได้เนาะ
ครับจด F1 ได้เลยครับ
แม่ก็มีใบลูกก็มีใบนะครับเนาะ
ครับ
นะครับเหมาะนะครับพี่น้องครับ ซ้ำ160,000นี่กระซ้ำงัวสามตัวนี่ตัวละ50,000กว่าพี่น้องครับบ่แพ้นะครับผม
ลูกมันยังกินนมอยู่ <laughs> สิเป็นสาวเลยยังกินนมอยู่
นะครับผม
<laughs> เลี้ยงลูกจนใหญ่กว่าตัวนี้
กินเก่งนะครับกินเก่ง
เดี๋ยวสิว่าเอามาเทียมนี่ลูกกินนมให้เห็นๆเลย
น้ำนุ่มเพิ่นโอ้ ดีขนาดนะครับผม
แม่กับตำนี้เขาแตกด้วยครับ
ครับ ตามนี้มึงเดียวหน่าเนาะ
เขาแตกแค่นั้นแหละครับ
โอเคนะครับ
บ่เป็นอย่างบ่ทรงทางพันธุกรรม
ครับผม ครับพี่น้องครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับได้กดติดตามมานะครับผม ข้อมูลตัวใดผิดพลาดขอโทษขออภัยนำนะครับเด้อ บานุมเป็นแค่สื่อกลางนะครับมากพูดคุยกับ โทรหาเจ้าของเพิ่นเอาพี่น้องครับผมบ่เกี่ยวนะครับ ผมเป็นคนไทยนะครับเป็นแค่สื่อกลางให้ ผู้ซื้อผู้ขายได้พอกันนะครับเนาะ โอเคนะครับผมพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับไปครับ
นี่ครับ